เหตุท่านลูก
เอาหมูถาไป
ลูกว่ามือกระจายไปเอาหมูกระทะ
สบายดีป่ะลุง
สบายดีพี่น้อง เทเทขันบันไดเทคานไว้แล้วก็ก่อเนาะ วันนี้ก็สร้างก็สา
ไอ้ถับนี่นะ
โอ้
บ่
เนาะ
ไอ้ถับกระบาบุญบ่เลย
ครับผมมาเด้อเดี๋ยวนี้
โอ้ยหักไปใส่อัน
เนาะนี่เนาะเอา
เพราะว่ามันถือแดดมันถอยเพราะว่า มีไปทับข่อยกับบ่ได้เก็บแต่ยังมีแต่ปลามันอยู่นะฮะ
บ่พอเลย เขาสิควงเนาะ
เขาสิว่าเสี่ยวขับบ่ ห้องอีพ่อน่ะอยู่บ้านบ่ได้หอย
เด้ข่อยมามันใส่บ่ได้ที่แตก
ว้าว
โอ้คือห่อนใช่ปะ
ที่เทเฮ็ด ตีนบันไดพี่น้อง อาจจะเบิ่งสบายดีปะลุงนี่บ่เลยเนาะพี่น้อง
เฮาขึ้นบ่ได้
บ่ได้ว่าอะไร
เราสาบข้างนอกแล้วมาแล้วปะลุงข้างในนี่เอา ข้างในนี่ก็กำลังสาบ อืม เอา เอาไปสาบ ห่างกำลังสาบ เขาจะออกสาบทางในก่อนจะออกมาสาบข้างนอก
โมงถึงจะไป
สร้างอะ
รถเท่าไรก็ดีเนี่ย น้องไผ่ปลดไฟหา
ภาษาตั้งเสี่ยวมันห้อง
เขาก็สู้ข้างแล้ว
เขาแรก คนปลาไปได้เราจะหมดครับ เขาแรกปลาไปได้
บ่ว่าแล้ว ทำทางบ่ได้บ่เขามาส่งเขาไป บ่ได้แล้ว แต่ว่าเขาไปส่งเขาตามกันเขาถึงเรา เขาถึง ได้อยู่แล้ว
เป็นมาต้องเกิน ตา
คือให้คือลายมือแมว ในนั้น
เป็นอะไร เดี๋ยวเองเนาะ ตัดแต่งมาแล้วนะ ตัดทำไมจะเอาหน้าว่ะ อาพอดีเรื่องกิน
อืม ทางนี้ก็สิเป็นทาง อีก แม่ อีแม่เฮ็ดกินหยัง
เงียนมาแปบกับตำข้าวปุ้นใส่บักฮุง
เน้นหมักแปบกับตำข้าวปุ้นใส่หมักหุ่งใส่ข้าวปุ้นเจ้า
เหาะอยู่ลุ่มพุ่น
ในผ้าขาวมี
ซุปบักแปบ
จุบหมักแปบแล้วก็ซั่วไก่
ก็ไก่แต่เมื่อเช้า
แล้วก็อันตำ
เกี่ยวบักเลน
ตำแจ่วแจ่วหมักเล่น อันนี้อิหยัง
น่ะปลาแดกทรงเครื่อง
ปลาแดกทรงเครื่อง อันนี้ก็ปลาแดกตอน
อืม
แล้วก็แจ่ว
แปลงบาดนี้มีแต่แปลง
เขาชื่อบ้านโซ่เลย
อืม
โซ่บ้านโซ่
ใครดอกมีแต่สร้าง สร้างสร้าง แปลงเงินเครื่องยนต์พร้อม สร้างเรือนบ่ได้ว่าแต่สร้างเรือนสร้างแปลงเครื่อง ไฟฟ้าพร้อมแล้วนี่ ลงมาเตรียมกินข้าวปั้นกินข้าวพี่น้อง
อ๋อเว้ยเว้ยโอ้
ขึ้นเนาะ ขึ้นปูน แพงสาบเนาะ ขึ้นสามรอบ ทาตั้งแต่เอาสามเหลี่ยมปาดไปนี่พี่น้อง แล้วก็มาปั่นอีกรอบหนึ่ง จบ สามแผงมื้อนี้ แผงหนึ่งเนาะ ซอยกันคนละไม้ละมือ จนบ่ทันสร้าง ทางนี้ปั่น สีมืดแน่เนาะ เพราะว่าบ่ได้ใส่ช่องอากาศ ใส่แต่แต่แก้วสี่สี่อัน
เออกินแล้วแล้วกิน
ปลาปลาปั้นขาวมัน ลุงตากินน้ำลังเรา
โบค่า
หื
ทำตายังวะ
ทุบหนังเค็ม หนังเค็มมาแต่เฮือนนั่น ยายเงิง เราเฮ็ดอันนี้เราบ่ได้เข้าตู้เย็น ตากแดด ตำบักหุ่ง
ตำข้าวปุ้น
เนียนมักแบบ
สั่งผู้หนึ่งบ่ได้ลงมากิน
โอ้ย มีอาหารแซ่บๆพี่น้อง
แจ่วบักเล่นตำมื้อเช้านี่
เจียมัก
ไปอ่ะ
อาหารเนาะ อาหารเที่ยงพี่น้อง ซั่วไก่ เนียนมักแปบ ตำมัก ตำข้าวปุ้นใส่มักหุ่ง กิน
สบายดีพี่น้อง
ใหญ่แล้วมันได้แนวก่อนมันได้แนวเจ้า คันได้แนวเจ้าเป็นเบี้ยอยู่
อืม
โอ้ยข่อยแฮงใหญ่
ใหญ่เบิดหันแหละของเจ้าหัน
อืม
บ่ว่าแต่คนดอก
ฉันใหญ่ทุกอย่างวะ
อืม
เลือด ใหญ่หมดเหลือแต่น้อยบ่
ใหญ่เบิด
ใหญ่ไว้เดือแต่น้อย
บ่ได้ว่าเหลือแต่น้อยแหละ
ข้างล่างเนี่ย ข้างล่างเนี่ยแหละน้ำมันอยู่หลุมค่ะ
ไหน
โอ้เกลือรถเกลือแล่นผ่านกันยังวะ
อืม
ของเขาออกมาเนาะ
จะได้ยังหรือเปล่า
ต้มไก่ แกงไก่
ผมไก่
อืม
อ๋อแกงอยู่อบ
เจอ
แกงถวาย
อ๋อหน้าตำหมกกระปุ่น
อืมเจ้าบ่
ออก
เรายัง
เอา
ยัง
กินเนาะ
ขึ้นเลยละ
บ่
เอาขึ้นเลย
นั่นแหละติบข่าวออกมาดูติบข่าวนี่ทงนะสะท้อน
มันเข้ม
เอาแล้วบาดนี้ หิวข้าวจนบ่โจ้ขัดข้าวตัวเอง
เก็บภาพไว้เพียงส่ำนี้พี่น้อง
ใส่ไว้ข้างในโว้ย
สร้างหิวตาลายบ่ เฮ็ดน้ำมัน
ใครเสียไป
ปูนเนาะมันยาก
ใส่หมอ
ไว้หน่อยบ่
อืม
พอกันคลิปหน้าสบายดี
ใครไปเช่าหน่อยบ่